สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิตติพยากรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ เรามาดูดวงความรักว่า เดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีธนูนั้น สำหรับผู้ที่โสดนะครับ จะมีโอกาสเจอคนรักถูกใจได้พบรักใหม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือคนที่เพิ่งคบหาเดี๋ยวดูคนโสดเสร็จแล้วค่อยมาดูดวงคนที่มีคู่กันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมันอ่าไม่ต้องเสียเวลากัน ชาวราศี กุมอ่าราศีธนูนะครับ ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายด้วยว่าคนโสดของชาวราศีธนูนั้น จะมีโอกาสได้พบคนรักใหม่ไหมได้เจอเนื้อคู่หรือเปล่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายด้วยนะครับ อ่ะมาขอไพ่กันเลยนะครับ ขอห้าใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้าโอเค ใบที่หนึ่งนะครับ ได้ไม้กระทา ใบที่สองได้แปดถ้วย ใบที่สามได้ หกถ้วย ใบที่สี่ได้อัศวินถือเหรียญนะครับ ใบที่ห้าก็คือ Page of Wands นะครับ หรือเด็กถือไม้นั่นเอง เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่โสดของชาวราศีธนูนะครับ ในช่วงนี้ ท่านอยากจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องชีวิตอะไรต่างๆ คุณอยากจะ set zero เป็นศูนย์ใหม่หมดเลย อยากจะเริ่มต้นใหม่ สถานการณ์เนี่ย คุณอาจจะเคยอกหักรักคุดมา หรือเพิ่งเลิกกับแฟนมาหมาดๆนะครับ ก็เลยรู้สึกโอ้โหมัน นะ มันไม่สามารถกลับไปหาได้เขาคือต้องทำใจอะครับในระยะนี้ถึงแม้จะคิดถึงอยากให้เขากลับมาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ นะสำหรับผู้ที่เพิ่งเลิกกับแฟนมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีความโหยหา มีความคิดถึง อยากจะย้อนกลับเวลาได้ อยากให้เขากลับมาหาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็เป็นได้แค่ความคิด แต่สุดท้าย นะ คุณก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะต้อง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ คุณก็ต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้นะยืนหยัดให้ได้กว่านี้นะครับสำหรับคนที่โสดนะที่เพิ่งเลิกกันมานะครับเพิ่งเลิกกันมาก็ อ่ะพยายามที่จะทำใจนะเพื่อจะได้ผ่านพ้นตรงนี้ไป แต่ยังไงยังไงเนี่ยคนเราเพิ่งเลิกกันจะให้มันตัดใจแบบจากกันได้แบบ แบบสนิทเนี่ยมันก็ยากหน่อย ก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลา คุณก็ กำลังหาทางออกโดยการที่จะมุ่งเน้นเรื่องของการ อาอาชีพการงานนะหาเงินหาทองดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้เลิกกับใครเลยแล้วอยู่โสดมานานเลยจนถึงวันเนี้ย นะจนถึงเดือนเนี้ย ตอนนี้ใช่คุณก็อยากจะมีคู่แล้วล่ะก็คิดเหมือนกันนี้เราจะ ทำยังไงดีจะมีโอกาสได้มีคนมารักเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ดูโดดเดี่ยวอยู่เลย <laughs> คุณยังยิงอยู่อย่างเงาๆนะเงาๆแล้วก็ อ่ะ อยู่แบบตามลำพังในรู้ใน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 ความรู้สึกลึกๆนะก็ยังคิดถึงอดีตเก่าๆของคุณนะที่แบบ ผ่านมานานแล้วล่ะหรืออาจจะคิดถึงเพื่อนเก่านะหรือแฟนเก่าก็ได้ที่ไม่ได้เจอกันนานนะอยู่ในความรู้สึกมาตลอดเวลาก็ได้แค่คิดนั่นแหละนะแต่ตอนนี้ในเดือนนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยหาได้เจอเจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่นะจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินหาทอง นะอาจจะได้ วางแผนชีวิตใหม่ว่าจะไปยังไงดีกับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับแบบคนโสดเพราะฉะนั้นคนโสดของราศีธนูยังไม่มีใครครับในช่วงระยะนี้สำหรับคนที่เคยพลาดหวังอะไรกันมาก็อย่างมากได้แค่คิดถึงนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนโสด เดี๋ยวมาดูดวง ของคนที่มีคู่แล้วนะครับของราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายด้วยว่าคนที่มีคู่แล้วคนที่แต่งงานกันแล้วหรือคนที่กำลังคบหาอยู่เนี่ยความสุขความสัมพันธ์ของความรักในเดือนพฤศจิกายนในเดือนพฤษภาคมเนี่ย หกสิบสี่จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับขอไพ่ห้าใบครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้านะครับ ใบที่หนึ่งได้สามดาบครับโอ้โหสามดาบมาเลยใบที่สอง Wheel of Fortune ใบที่สาม ได้ ไพ่คิงคิงไม้เท้านะครับ ใบที่สี่ก็ได้ เก้าไม้ไม้ไม้เท้านะครับ ส่วนใบที่ห้าก็ได้ The Lover นะครับก็หมายถึง ดวงชะตาตอนนี้คนที่มีคู่อยู่หรือคนที่กำลังคบหากันอยู่ตอนเนี้ย รู้สึกหนักใจมากเลยทีเดียวนะคนที่มีคู่เนี่ย นะหมายถึงอันนี้คนที่มีคู่กันนะหรือคนที่กำลังคบหาอยู่เนี่ย ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมัน หนักใจ นะเพราะว่าบุคคลที่สามมาแทรกนะมีมีบุคคลที่สามมาแทรกก็ทำให้โอ้โห ตายเลยอย่างเงี้ยรู้สึกหนักอกหนักใจมากนะสถานการณ์ต่างๆนี่คุณอยากจะ เปลี่ยนแปลงคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะหนีไปไกลๆไม่อยากจะยุ่งเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเจ็บปวดอ่ะมีบุคคลที่สามมาแทรกแล้วก็ อ่ามันเพิ่งมารู้สึกตัวว่าโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่คนที่เพิ่งคบหานะอ่า ก็เลยอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ใบที่สามเนี่ยก็เป็น ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าใบคิงถือไม้นะครับก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ย คุณก็ ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะตัดสินใจยังไงจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน ที่มันมีบุคคลที่สามมาแทรกหรือว่า แฟนเราแอบไปคบหากับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกมันแย่มากเลยทีเดียวนะครับ นะ แล้วก็ คุณค่อนข้างจะรู้สึกในเดือนนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกค่อนข้างที่จะกดดันและอยากจะหนีไปไกลๆเลยทีเดียวไม่อยากจะยุ่งแล้วไม่อยากจะสนแล้ว นะแล้วก็แต่ก็ในใจก็ตัดยังตัดใจไม่ได้นะครับยังตัดใจไม่ได้ ก็ยังโหยหาอยู่ยังคิดว่าอยากจะให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะโดนกดดันเยอะแล้วโดนหลอกโดนอะไรแบบว่าโดนหักหลังเนี่ยมันรู้สึกมันเจ็บปวด นะ เออแต่ว่าคุณก็พยายามประคับประคองนะอยากให้มัน ให้มันผ่านพ้นไปได้อะนะ แต่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์ พูดคุยก็ต้อง ค่อยๆอ่าค่อยๆอย่าอย่าใช้อย่าอย่าใช้อารมณ์มากไปนะครับก็มันจะเป็นปัญหาได้ในบางสิ่งบางอย่างหรือรู้สึกหึงหวงแฟนตัวเองจนเกินเหตุนะมันก็ทำให้เกิดปัญหาบางทีแฟนเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าเห็นอ่าเขาอาจจะเล่น Facebook หรือเขาอาจจะ อ่าเล่น ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุยกันแบบสนุกกับเพื่อนแล้วเราเข้าใจว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ทำให้แบบรู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกหึงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้คุณนั้นควบคุมอารมณ์แล้วก็ใช้สติให้ดีค่อยๆพูดค่อยจานะใช้หลักเหตุผล นะอย่าหึงจนเกินเหตุเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้ แต่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะถึงแม้คุณจะพยายาม ทำให้สถานการณ์มันดูดีแค่ไหนนะครับแล้วก็พยายามจะ พยายามจะค่อยๆอยากจะไกล่เกลี่ยให้มัน ให้มันไอ้ปัญหาตรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจบลงเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดีแหละเหมือน เหมือนแฟนเราแบบไม่ค่อยจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นใจเราหรือไม่ค่อยใส่ใจเราเรารู้สึกกดดันเจ็บมันรู้สึกปวดเจ็บปวดมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะหนีอะไรประมาณนี้หรืออยากจะ ไม่อยากจะคบหาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้เหมือนกันสำหรับคนที่แต่งงานกันนะครับให้ระวังเรื่องนี้ด้วยเรื่องความขี้หึงขี้หวงมันเป็นปัญหานะทำให้คุณเนี่ยคิดมากจนเกินเหตุแล้วก็จะได้ทะเลาะกันนะถึงขั้นแบบว่า อาจจะ อาจจะต้องเลิกกันแหละเออหรือว่าต้องต้องแยกกันอยู่สักระยะหนึ่งนะ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่ผ่านมาสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับว่า มีแฟนอยู่แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเราหรือไม่ค่อยจริงใจกับเราแบบ แบบผัวเมียทั่วๆไปอ่ะอืมประมาณนั้นเหมือนว่าอยู่แบบว่า เป็นความรักที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ทั้งหมดทั้งใจอ่ะนะเหมือนเขายังมีใครใครคนหนึ่งที่รอคอยอยู่แบบนั้นอ่ะคุณเลยรู้สึก ไม่ค่อยดี นะจึงอยากจะ ปรับความเข้าใจอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆแต่มันก็ไม่จบสักทีมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังกันมาอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะบุคคลที่สามเข้ามาแทรกก็เป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีธนูนะในระยะของเดือนพฤษภาเนี่ยต้องระวังเรื่องอารมณ์ แต่ถ้าตกลงกันแล้ว คุณรู้สึกแย่มันไม่ไหว ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะจะอยู่หรือจะไปนะครับเพราะว่า ในเมื่อมันแก้วมันร้าวขนาดนี้แล้วเนี่ยต่อให้เอากาวมาติดใหม่นะ แล้วน้ำก็ไม่รั่วมันก็ไม่ใช่แก้วใบเดิมนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีธนูในช่วงของเดือนพฤษภานี้มีโอกาสที่ทะเลาะกันระหองระแหงกันเนี่ยมีโอกาสถึงขั้นเลิกได้นะเออแต่ด้วยความที่ว่ามันเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมอะจะเลิกกันเท่าไหร่มันก็ยังดึงกลับมาอยู่ได้เหมือนเดิมเลยประมาณนี้ ก็ ตอนนี้ก็ฝากให้ไปคิดแล้วกันว่าถ้าเราอยู่แล้วมีความสุข เราเรายอมรับได้ตรงนี้ก็ก็อยู่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่แล้วมันเป็นความทุกข์แล้วมันอึดอัดมันไม่ไหวก็ ผมว่า แยกทางกันดีกว่าครับเราจะอยู่ไปทำเพื่ออะไรนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตความรักหรือสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีวันนี้ผมอาจารย์กิติต้องขอลาไปก่อนขอทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับหรือใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงอย่าลืมครับดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับมีรายละเอียดบอกชัดเจนเลยว่าจะดูกันอย่างไรทางออนไลน์แบบไหนราคาเท่าไหร่ก็ไปเปิดดูได้ไปไปเช็คดูกันได้แล้วก็ โทรศัพท์มาพูดคุยกับผมได้นะครับวันนี้ผมอาจารย์กิติขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามช่องนี้กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีดวงของ นักกษัตริย์ด้วยแล้วก็มีดวงของรายวันด้วยผมก็ค่อยๆปล่อยคลิปออกมานะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับ